สวัสดีครับ พบกับ WoodballbyDee อีกแล้วครับ คลิปนี้ WoodballbyDee อยู่ที่สนามวูดบอลศูนย์เยาวชนกรุงเทพมหานครไทยญี่ปุ่นดินแดงนะครับ รายการนี้มีผู้เข้าแข่งขันคนนี้ครับ อายุน้อยที่สุด มาดูครับ อายุน้อยฝีมือน้อย จริงหรือเปล่า รายการนี้เขาเล่นกับ โค้ชคนพิเศษของเขานะครับ ลูกนี้วางเกินไปโค้ชแนะนำว่า ควรจะวางออกมา ทิศทางนี้นะครับ เขาก็ทำตามโค้ชสั่งครับ มาดูลูกจบของเขาครับ กูด ทีนี้ก็ถึงตาโค้ชแล้วครับ เมื่อ นักกีฬาในดวงใจยิงเข้าไปแล้ว ตานี้ โค้ช เขาก็จะยิงให้ดู มาดูว่า ผลจะเป็นอย่างไร โอ้ สุดยอดครับ รายการนี้แข่งจริงชิงรางวัลนะครับ ในกวนของเขานั้นก็จะมี4คนนะครับ มีผู้ใหญ่3คน และเขา เป็นคนที่อายุน้อยที่สุด มาดูช็อตนี้ของเขาครับ ขึ้น2มาแล้วครับ นี่คือคู่แข่งของเขาครับ ขึ้น 2มาเหมือนกัน
เกตนี้พา 3ระยะ35 เมตรนะครับ เขามาแล้ว
วางครับลูกนี้
อยู่ที่นี่ขึ้น2มาแล้วครับ มาดูครับ
โชคดีครับ
ลูก
โค้ชคู่ใจก็เป็นคู่แข่งนะครับ
ออกข้างไปนิดหนึ่งแต่ก็มีมุมนะครับ
ในเกตนี้ ระยะ
ขอจบก่อนเลยครับ
ไกลเหมือนกันนะครับ เขาน่าจะวาง
จบ
เพื่อ
3 ขอจบ3 นะครับ
จบ 3 นะครับ
ลูกนี้ยิงปั้ง โอ้โห ลูกยังติดเกตครับ
ปล่อยมาแล้วครับ
จบ4ครับ
อ้าวทีนี้
มาดูคนนี้
ยิงเพื่อเซฟพาแล้วครับลูกนี้
วางมาครับ
คนเชียร์เยอะบีบหัวใจเล็กน้อย
ดีที่สุดเลย
จริงครับ โอ้โห
วันจบ3ไม่ได้ครับ
อย่างนี้ไม่ผ่านก็บวก 1 แต้มนะครับ
กู้ จบ 3 ครับ
มาดูคนนี้
คนนี้ครับ ตรงที่สุด
มาแล้วครับ
ยิงเบอร์ดี้ดีหรือเปล่า
ระยะนี้ จะยิง3เพื่อเซฟพาครับ ยิงครับ จบ 3ครับ
ตัดสินใจเล่นเอา3คะแนนเพราะว่าพื้นมันไม่เรียบครับตรงนั้น วางมาแล้วก็ยิงครับ กูด มาถึงตาหนุ่มน้อยคนนี้นะครับ แฟนเชียร์รอบสนามเลยครับ แฟนๆชอบใจติดตุ้มไม่เป็นไรให้จบ3ไปเลย รอพบคลิปดีๆ WoodBall จาก WoodballbyDee นะครับ โอ้แฟนๆชอบใจครับบอกให้จบ3ไปเลยครับทุกคนให้ไปเลยครับ เห็นไหมครับวูดบอลเล่นได้ทุกวัยนี่คือขวัญใจคนใหม่ของเราครับ คลิปวูดบอลดีๆมีที่นี่WoodballbyDee จัดให้แฟนๆครับ